สิระไล่บี้เสรีพิศุทธ์ซัดเหมือนอนุบาล สอบผิดแล้วขอแก้จี้ต้องรับผิดชอบคืนเครื่องราชคืนยศให้หมด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่รัฐสภา นายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ แถลงถึงการลงมติผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา ว่ามีบุคคลที่น่าสนใจที่ลงมติไม่เห็นด้วยกับร่างพรบงบประมาณมาตรา สามสิบหก งบประมาณส่วนราชการในพระองค์ คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย พลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรศรี สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย และพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ทั้งสามคนนี้ได้รับพระราชทานยศและเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระราชอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะพระราชทานให้ ส่วนการลงมติคว่ำมาตรา สามสิบหก เป็นอำนาจหน้าที่ของสสหมายถึงสสพรรคกกและบุคคลที่กล่าวถึงเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ต่อมามีหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรปรากฏใน Facebook ของนายวิรัตวรศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย และในเพจ Facebook ของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ว่าขอแก้มติ ซึ่งตามระเบียบข้อบังคับการลงมติถ้าจะแก้ไขต้องแก้ก่อนที่มีผลว่ามติออกมาเป็นอย่างไรส่วนกรณีที่เมื่อผลการลงคะแนนออกมาแล้วก็สามารถทำเรื่องได้ คือผู้ที่ลงคะแนนไม่ทันหรือลงคะแนนผิดพลาดก็สามารถลุกขึ้นแจ้งประธานในที่ประชุมเพื่อขอเปลี่ยนแปลงได้ โดยให้บันทึกไว้ ซึ่งเป็นเพียงแค่การบันทึกไว้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมติหรือลงมติเพิ่มได้ การลงมติใช้มือกดโหวต คนเหล่านี้ปฏิเสธว่าไม่ได้เจตนาคว่ำ แต่ใช้มือกดโหวตอย่างไม่ถูก ถามว่าแบบนี้ไม่ต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยหรือการกดโหวตต้องใช้สติ จึงอยากถามว่าท่านมีความคิดอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และท่านมีหนังสือถึงประธานสภาขอเปลี่ยนมติ ซึ่งหนังสือแบบนี้เป็นเพียงสภาโจ๊กเท่านั้น คงต้องยื่นให้กับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อที่เป็นประธานสภาโจ๊ก เพราะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมติได้ ท่านต้องแสดงความรับผิดชอบต่อการที่ท่านลงมติคว่ำด้วยการคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้มาและคืนยศที่ได้รับพระราชทานให้หมดขอให้ท่านทบทวนพิจารณาตัวเองและโหวตมาตราอื่น ทำไมกดถูกแต่มาตรา สามสิบหก บอกไม่เจตนา ใครจะไปเชื่ออยากหัวเราะดังๆ นี่ไม่ใช่สภาโจ๊กที่จะชักเข้าชักออกเหมือนกับชักว่าวได้ ลงมติเหมือนเด็กอนุบาลตอบผิดแล้วไม่ขอแก้คำตอบนายสิระกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้ นายวิรัตวรศิรินทร์ สสพรรคเสรีรวมไทยได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook และภาพหนังสือถึงประธานสภาระบุว่า เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ ในระหว่างการพิจารณาพรบงบประมาณประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า หลังรับประทานอาหารค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาผมและท่านเสรีก็ตรงเข้าห้องประชุม บังเอิญเป็นการลงมติผมจึงได้ลงมติดังเช่นทุกมาตราที่ฝ่ายค้านปฏิบัติมาคือเห็นด้วยกับผู้แปรยติแก้ไข และพร้อมกับแจ้งท่านเสรีลงมติเหมือนกัน แต่ภายหลังจากการประกาศผลคะแนนผ่านไปจึงทราบว่าเป็นมาตรา สามสิบหก ผมจึงได้ทำหนังสือถึงท่านประธานสภาเพื่อแจ้งความประสงค์ขอแก้ไขมติของผมและท่านเสรี เป็นเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากที่ไม่มีการแก้ไข
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ